เดวเฮ้ยวันนี้เฮาและต่างไล่และก็ย้ายข้าเข้าในชินและมาโมนจึงว่าก่อนฟ้าโหนชินจูนี่มองอาไปโมนปีใดเฮียโน เดวเฮ้ยจึงว่าชินจูนี่ให้ไปในยาจงมาไปและกินข้าวและข้าวสุกในให้เบาโน เดวเอ้ยมองอาชินจูนี่ให้และไปในยาจงว่าไปและกินข้าวและข้าวใส่ในกองเดี๋ยวเฮาขึ้นช่วยกันได้และกินข้าวเจ้าอมเนื้อไฟเชียวสองเอ้ย เดี๋ยวเอ้ยวันนี้กินและปันใดของเบาลุงคอใดและเด็ดดอกเสียวและโกเสียวตั้งมนจุ่มนี้เอ้ย
โอ้ยนอเด็ดดอกของน้องเอ๋ย เมเลินเคิงในจุ่มปีเอ๋ย เดียวนอเย็นกาปีบ่จางครับก็ตาดีดำละเลสู่นางขึ้นมาบอก เย็นกาอายบ่จางอองลาเลสู่น้องมอนหักมาจำเกินแน่นอนางเอ๋ย เตอนี่ปีก็ดีครับและตามพึงเลพังก็เหมือนดีดังคุณเมาเหล่า โกกะเบาเข่าและใจน้องและสุลาและจุมหมูมาฟังและนางเอ๋ย โอ้ยนอจึงว่ามารอเจ้าและพี่เอ๋ยมามา กันว่าไผก็ดีมักและจุ่มเดย มาดอไผได้ดีเกยจุ่มตู่มาดอไผดีมาครับโยอูได้ปีเตยำเมยะและไก่หมู มาดอไผดีมาครับโยอูปีเต้ายำเมอยู่ไกลเอินยำเบอมอนเจินอายและปินใจปีมาเอว ยามเมื่อปีเดมาเอวดินและป่าไม้บ่มีกูไผจ้าตาราเมยในจุ่มปีเอ้ย
เดวเฮ้ยเปิ้นว่าสอยเลยภาคเลินปอเฮินหนมกุนงามตัวนี้เอ้ย วันนี้น้องเนสังและมาอีดูซบน้อยไอและจางจ้าซ้ำนี่นอ อีและดูตาและสองควันนี่อันเนยนินจังตาหัน เดียวเฮ้ยวันนี้ปีมาปากต่ำและกำนี้ขึ้นสั่งและมาเหมือนนางตุนและดอกโบพอเปิ้นเอ๋ยนางกองตัวนี้เอ๋ย ปีเลมาปากเกี้ยมคอนี่สะโตตุนและโบคำเปืนไฟกีวันนี้ปีมางีเขียวอยู่หวังและในสินสะโตมากตานคำหากเอ้ย เดียวเฮ้ยเปิ้นว่าสวยเลยภาคเลินเปิ้นหนุ่มกุนงามเปิ้นว่าเลิกเมื่อลาเลเลิกดีเลหากเอ้ย เลิกแลมือบุญและเสียงมี ขึ้นมาจบยามือลาสำนีโน มาและโจเก่งและกับอายศสอนอันแลเพยบ่ไว้แรงโกนีเฮย เดี๋ยวให้เปิ้นว่าก็และเก่งหอมนี่เฮยเปิ้นเอาผูกซ้อนตีมบานเป่าและกี่กันโพเปิ้นจังและก็ปากเชียงวันและใจเอ้ย เดี๋ยวให้เปิ้นว่ากำและปากหวานนอกลิ้น มื้อนี้กำและปากโอนนอกลิ้นเหมือนนางติงใส่ต้องนี่นอ กำและฟ้องปีสั่งมาเหมือนนางนาและกองใจสั่งไม่และหักเอ้ย เดี๋ยวให้เปิ้นว่ากำและไปเข้าและหูน้องขึ้นนักกินอีดูว่าเลนอ น้องนี่อีดูไอและตากำอันและโตปีมากินโตนี่เอ้ยอีดูไอตานินมากสักนางนี่เอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยวันนี้น้องใครหักไอและปีเต้านี่เหมือนและนางเสือที่ฟื้นน้อยเล่าเล็บก้อยเอามาสอดเขียนเดียวก็ดีกา ก้อยเลยมาปิ้นและใจเดียวก้อยมาอุ่นงำในสิ้นดอหักเอ้ย
โอ้ยนอเด็ดดอกของน้องเอ๋ย เมเลินเคิงตามันปีเอ๋ย ปีก็สั่งมายินหักลาและเสียงปียินดีโตดีเอ๋ยเมแป้งเปิ้นเอ๋ยปีก็สั่งมายินดีน้องเดเบาละเลสนใบ แสงเลเบาไหลเลสนอุ่ม น้องเบาลาอายไปโตให้เลปินสูงอยู่มองได้นางเอ๋ย น้องขึ้นมาก็ได้ปินกูเรียนสองขับอุ่นจึงในดินน้องก็มาขับสู่ดินได้ในสินได้ปินตุยใจมือ โอ้ยน้ออันว่าเสียงปากลาได้เบี้ยวน้องสั่งมาเพดูวาน อันว่าเสียงเลคันนางเหมือนดีดังงาเลตำอ้อยเสียงเลปากโอนเลตาโตอยสังมาบ้านตาลอ้อยเลเจนำเลเชียนตาโลเปิงเลนางเอ๋ย ปานนี้น้องได้มาครับสุขเลเซินได้เอาได้สู่เยิมปีน้อง น้องขึ้นมาครับสู่ดินเลในสินก็เปิ้นปอดักเดฟังนางแด่ปีเอ๋ย โอ้ยน้อสังมายินหักเจ้าและเสียงปียินดีนี่ชีบ่มีน้องนี่นางลา ให้ดีมาครับเจงออกไปเนอเลนางเอ๋ยชีบ่มียอดคำเฟินไปนาง ให้ดีมาครับเจียงเมืองไปไต่ ชีบ่มีหลาอันเดียวน้องให้ดีมาครับสู่ดินในสิน คนได้เอาหมนตังลายสีวานอนคุณดีปีเอ๋ย โอ้ยน้อฟังต่อเมโตจำในป่าเลิงสังมาหอมผาบเมืองตึงบาน สังในมาหอมได้ผ้าปืนลบฟางเลสิบสองแห่งฟันหน้า ปอตีไพเลเตียวกายฝ่ายเลเซนว่าเลหอมศาสตร์ ปอตีหอมในดอกไม่ได้ไปด้วยแห่งสายลมหอมแต่คุณเหล่านี้หอมไปด้วยได้ซบเสียงเปิ้นเหล่า น้องนี้ตั้งแต่น้อยได้ถึงเฒ่าก็เปิ้นเรารอดี โยเปิ้นนางนี้จิตใจดีตั้งปากกำเลบ้านจอย กำเลปากลาเลกินน้องสังเลมาอาจลือซาก็ลาน้องเอ้ยมีจังขับพาปันนาตัวนี้เอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเปิ้นว่าสอยเลยภาคเลินเปิ้นนุ่มกุนงามตัวนี้เอ้ย อย่าโยโดดอกปอพอเปิ้นเอ่ยนางกองปียาโยนางดอกนาดเดี๋ยวอย่าไปโยกำปากหาเสียงก็ดีกาตึงโตเสียงปากคอยคุณตกบ่าหูวันสักเดินเออ เดี๋ยวเฮ้ยจึงว่าเสียงเลคันเอ้ยเลคอยกุนพันบ่จางมนเออมนเตบะโตโนโตใจเลหักเอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยนากาตาเลนินปี ปีนี้ว่าเลกันสัง นางอาจาเลกันสังโกหานักเลเลหินเลพาเลตันจุมปูกังเกินเนโน